กราบเรียนพี่น้องประชาชนที่เคารพ นับตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาคมจนถึงวันนี้ ได้มีประเทศที่ออกแถลงการสนับสนุนให้ไทยดำเนินการภายใต้กรอบของรัฐธรรมนูญ และกระบวนการทางประชาธิปไตย รวมทั้งสิ้น 50 ประเทศ โดยเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายได้มีประเทศอินเดีย ประเทศศรีลังกา และนายบันคีมูน เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ได้ออกแถลงการณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ในไทย โดยมีข้อความดังต่อไปนี้ 1. โฆษกกระทรวงการต่างประเทศ รัฐบาลอินเดีย อินเดียได้รับทราบพัฒนาการล่าสุดในประเทศไทย ซึ่งเป็นมิตรประเทศที่ใกล้ชิดของอินเดียที่ได้ประกาศจัดการเลือกตั้ง อินเดียสนับสนุนมาตรการที่จะทำลงไว้ซึ่งหลักนิติธรรม แก้ไขความเห็นทางการเมืองโดยสันติ ผ่านการเจรจาและการปรึกษาหารือ ภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ และกระบวนการทางประชาธิปไตยของประเทศไทยเพื่อกลับสู่สภาวะปกติ 2. คำแถลงของรัฐบาลศรีลังกา ศรีลังกาได้ติดตามการพัฒนาการต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ศรีลังกาขอสนับสนุนให้มีการเจรจาและความร่วมมือระหว่างฝ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้อง ในการหาทางออกโดยยึดถือหลักการประชาธิปไตย รักษาหลักนิติธรรม และสะท้อนความต้องการของประชาชนไทย 3. นายบันคีมูน เลขาธิการองค์การสหประชาชาติ ได้จัดการแถลงข่าวในโอกาสสิ้นปี 2013 โดยมีข้อความส่วนหนึ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศไทยว่า ผมขอเรียกร้องทุกฝ่ายในประเทศไทยให้ละเว้นการใช้ความรุนแรง ผมยินดีต่อการตัดสินใจของรัฐบาลไทย ในการแก้ไขปัญหาความตึงเครียดของประเทศ ผ่านกระบวนการประชาธิปไตย พี่น้องประชาชนที่เคารพครับ ปรากฏการณ์ครั้งนี้ที่นานาประเทศรวมทั้งหมด 50 ประเทศ ได้ออกแถลงการสนับสนุนหลักการประชาธิปไตยของประเทศไทย จึงนับได้ว่าเป็นครั้งแรกที่เกิดขึ้นในสังคมโลก ซึ่งแสดงว่านานาประเทศไม่ต้องการที่จะเห็นประเทศไทยของพวกเรา ก้าวออกไปนอกลู่นอกทาง นอกแนวทางความเป็นประชาธิปไตย ดังจะเห็นได้ว่าเพียงแค่ระยะเวลา 1 อาทิตย์ 7 วัน นับระหว่างวันที่ 9 ถึง 16 ธันวาคมที่ผ่านมา ทั้งหมด 50 ประเทศก็ได้ออกแถลงการณ์ห่วงใยในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย ขอบคุณครับ